ค่ะแล้วก็มาต่อกันที่ EP สุดท้ายสำหรับทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่จะพูดถึงบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนั่นเอง ก็ก่อนที่เราจะไปพิสูจน์นะคะเราก็มาดูก่อนว่ามันเนี่ยคืออะไรมาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ ก็คือเขาเนี่ยได้ให้นิยามสำหรับบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสไว้ว่า สำหรับรูปสามเหลี่ยมใดๆ ค่ากำลังสองของความยาวของด้านด้านหนึ่ง เท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านอีกสองด้าน และรูปสามเหลี่ยมรูปนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ก็คือว่าเราจะทำไปเรื่อยๆ แล้วก็สรุปออกมาว่ามันเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง ก็เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันก่อนนะคะ ก็คือเขาบอกว่าบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ เป็นการนำผลของทฤษฎีบทพีทาโกรัสมาเป็นเหตุ และนำเหตุมาเป็นผล ก็จะอธิบายได้ตามแผนภาพดังนี้ ก็มาดูที่ทฤษฎีบทพีทาโกรัสกันก่อน เขาบอกว่าเหตุก็คือมีรูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ผลก็คือว่ากำลังสองของความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก เท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉากของรูปสามเหลี่ยมก็คืออะไรคะ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองนั่นเอง ต่อมาทีนี้พอมันเป็นบทกลับเนี่ยเขาก็จะบอกว่ากำลังสองของความยาวของด้านด้านหนึ่งของรูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่ง เท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านอีกสองด้านของรูปสามเหลี่ยมนั้น ผลก็คือว่ารูปสามเหลี่ยมรูปนั้นจะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง โอเคค่ะ เราก็จะไป เริ่มกันที่ การ พิสูจน์กันเลยนะคะ ก็คือเราเนี่ยจะสร้างรูปสามเหลี่ยมออกมาทั้งหมด2รูปก่อนค่ะ รูปสามเหลี่ยม2รูปนะคะ โดยรูปสามเหลี่ยมรูปที่2นะคะ จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง โอเค ตั้งชื่อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยม A B C นะคะ นี่ก็จะเป็น X Y Z โดยด้าน AB ก็จะมีขนาดเท่ากับด้าน XY แล้วก็ด้าน ขีดเดียวค่ะ AB เท่ากับ XY แล้วก็ด้าน BC เท่ากับด้าน YZ นะคะ ทีนี้เราจะมาดูรูป x y z กันนะคะ ก็ จาก ทบ พีทาโกรัส นะคะ เราก็จะได้ว่าอะไรคะ ดูรูปนี้นะคะ xz กำลังสอง เท่ากับ xy กำลังสองบวก yz กำลังสองนั่นเองค่ะ ทีนี้เรารู้แล้วว่าด้าน AB ยาวเท่ากับด้าน XY และด้าน BC ยาวเท่ากับด้าน YZ ก็ เนื่องจาก AB เท่ากับ XY และ BC เท่ากับ YZ ก็จะได้ว่า XY <coughs> ขอไปค่ะ XY กำลังสองบวก YZ กำลังสองเท่ากับอะไรคะ เท่ากับ AB กำลังสองบวก BC กำลังสองนั่นเอง ซึ่งพอด้านนี้มันเท่ากัน ด้านนี้เท่ากัน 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 ส่งผลให้กำลังสองของด้านตรงข้ามนะ มุมฉากนะคะ ก็เท่ากันด้วย ก็จะได้ว่าส่งผลให้ x z กำลังสองเท่ากับ AC กำลังสอง นั่นคือ xz จะมีความยาวเท่ากับด้าน AC ค่ะ ซึ่งพอ xz ใช่ไหม ยาวเท่ากับด้าน AC เราก็จะเห็นว่าสามเหลี่ยม ABC และสามเหลี่ยม XYZ เนี่ยเท่ากันทุกประการ ก็คือมีความสัมพันธ์แบบด้าน ด้าน ด้าน นั่นเองค่ะ ก็จะได้ว่า ดังนั้น สามเหลี่ยม x y z และสามเหลี่ยม A B C เท่ากัน ทุกประการ จึงส่งผลให้ทำไมคะ มุม x y z ที่เป็นมุมฉากกับมุม A B C มีขนาดเท่ากัน เพราะว่ามันเป็นมุมที่สมในกัน ก็จะได้ว่า แสดงว่า มุม ABC และมุม XYZ หรือจะเขียนมุม XYZ ก่อนก็ได้นะคะ มีขนาดเท่ากัน เพราะว่ามันเป็นมุมที่สมในกัน มีขนาดเท่ากัน นั่นคือ X Y Z เท่ากับ 90 องศา ซึ่งก็เท่ากับมุม ABC นั่นเอง จึงสรุปได้ว่า สามเหลี่ยม ABC เป็นสามเหลี่ยม มุมฉาก โอเคค่ะ ก็จบการพิสูจน์แค่นี้ ก็คือนี่ไง เราจะต้องทำเหตุก่อนแล้วผลก็คือรูปสามเหลี่ยมรูปนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งเราก็ได้ออกมาแล้วนะคะ ข้อสรุปของเราก็คือสามเหลี่ยม ABC เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับซีรีส์ของทฤษฎีบทพีทาโกรัสค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมกดใจกด Subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งรอแจ้งเตือนคลิปใหม่ได้เลยค่ะ